Anyone think twice about voting for him.
เฮ้ยตรงนี้เอาโจร โอ้โหโจรเพียบเลยแม่งเงยโจรเพียบเลยตรงนี้ เฮ้ยมันกับโจร โจรเพียบเลยอะ โหแม่งโจรเยอะจัด อือ หลายตัวจัดเลยอะ โอ้ยโอ้ยมันยิงมันยิงใส่มันยิงใส่ โอ้ยมันยิงใส่ มีไหม นี่โคตรสวยท่า ท่าท่าโคตรสวยเลยอะโคตรชอบเลยอะ โอเคเรียบร้อยจัดการเสร็จ
Uh, let that be a lesson.
วันนี้ไปเพชรบุรีค่ะก็ดูพี่หมาอีกโอ เคเยี่ยมเลยครับ
Just don't do it again. Cool?
วันนี้ก็แบบมีมีเหมือนมีเหมือนเดิม test ระบบนะครับก็จะเป็น Resident Evil แปดนะครับหรือว่า Resident Evil Village นั่นเองก็เป็นรอบ รอบแบบยันเช้าเหมือนเดิมนะครับพี่หมา test ระบบนะฮะ ฮึบ เอ้ยแต่นี้มันมี quest เดี๋ยวเราเราไปเอาของก่อนเดี๋ยวเราค่อยเอา quest พี่ตอนนี้พี่อยากจะแบบไป challenge ก่อนมากกว่านะแล้วก็พี่หมาค่อยแบบ ไป quest ทีเดียวนะฮะ จะมีสองจุดแต่พี่หมาไม่แน่ใจตรงนี้มันคืออะไรวะ Looter Looter เอาไงดีวะเดี๋ยวเราคิดหนักอะ Looter เอาดีไหมอะ Looter ค่อยก่อนดีกว่าทำ quest สีเหลืองก่อนดีกว่า อ่ะ quest สีเหลืองก่อนนะฮะ ฮึบ อ่ะเอา quest นี้ก่อน quest นี้ก่อนนะครับดีกว่าดีกว่า เราเข้าไปชุดนี้เหรอจะดีเหรออ๋อเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดแล้ว
Hey, Molasses!
เฮ้ย
Up here!
วันนี้
Fire escape's shakier than it used to be.
บันไดหนีไฟเนี่ยสั่นๆหน่อยนะระวังด้วยพ่อเต่าล้านปี
Careful on the way up.
ขึ้นมาระวังระวังล่ะ โอเค เกมไหนครับ Play ห้าครับ
<sighs> So,
ก็นะ นี่คือเหตุผล
this is why you wanted to meet here.
ที่อยากเจอ
Almost bailed you took so long.
ที่นี่เหรอ
Give me a hand, it's stuck.
จะเลิกรออยู่แล้ว กว่าเธอจะมาเนี่ยช่วยทีดิมันติดมากเลยเนี่ย
Time capsule's seen better days.
ไทม์แคปซูลดูเก่าจริงๆด้วยอะ
You remember the combination?
จำรหัสได้ไหม ได้สิ
Yeah, it's, uh...
เลขเอิม บ้าเอ้ยมัน
Man, it's, uh...
คือเอิม เดี๋ยวนะ
You kidding me? Y'all gotta start remembering this code.
ว้าว นี่ไง ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย
Not always gonna be around to tell you.
พวกเธอต้องหัดจำรหัสกันเองแล้ว
We'll remember, we'll remember.
นะ
We'll remember.
ค่ะ
<laughs> Yeah, yeah. Good.
อ่าเยี่ยม
Now, uh,
นั่นแหละ
what are you gonna put inside this bad boy?
เดี๋ยวจำเออ เอาละ
Secret time capsule.
แล้วจะแบบ
Only Miles and I know.
แล้วจะเอารหัสอะไรใส่เอ้ยจะเอาอะไรใส่เข้าไปล่ะความลับเนี่ยค่ะ
Boom. That's right. Keep it secret. Keep it safe.
บูมเนี่ยสินะ เก็บเป็นความลับสินะเก็บให้
Hey, Rick,
ปลอดภัยสินะ
you gonna take that job at Roxxon or what?
เฮ้ยริก คุณกำลังจะทำงานกับร็อกซอนอยู่หรือ
Why?
เปล่าอ่ะ
You gonna take it if I don't?
ทำไมล่ะจะทำด้วยเหรอ
Maybe. Waiting to see the offer.
เธอจะทำเหรอถ้าฉันไม่ทำอ่ะ
Okay, competition, eh?
อาจารย์นะดูข้อเสนอ อยู่อ่ะ
Well, they're talking a good game.
โอเคคู่แข่งสินะ
Want me to, uh, <clears throat> lead their clean energy group.
ข้อเสนอพวกเธอก็ดีอะนะ เออพวก เขาก็ดีอะนะอยากให้ฉันอ่ะเป็นหัวหน้า
And you know me.
Clean
ในส่วนของพลังงาน
Clean power will save the
power save the world.
ทดแทนน่ะ
world!
พลังงานทดแทนช่วยโลกสินะ
I love my nerdy fan club.
ใช่แล้วนั่นแหละฉันละชอบแฟนคลับของ
Oh,
ฉันจริงๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวนะพูดไม่ทัน
speaking of the devil, Roxxon.
ขาดคำ
Back in a sec.
ร็อกซอโทรมาน่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวโทรมาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกทีนึง
You remember the code, right?
จำรหัสได้ใช่ไหม
Um,
เอ่อ
the Fibonacci sequence.
Nice.
สูตรพิโดนาชีเนี่ยเก่งมากเลย
Our award.
ว้าวรางวัลของ เรา
I mean, our energy converter was pretty fire.
ก็นะ เครื่องแปลงพลังงานของเราใช้ได้เลยนะ
Truth.
จริง
You think it's still on display at the Science Center?
คิดว่า มันยังถูกตั้งโชว์ อยู่ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ไหมหวังว่าอย่างนั้นนะ
Hope so. Wow. Look at us.
ว้าวดูพวกเราสิ
Goober Central.
นี่ที่ Goober Central เนี่ย
Rick looking suave as ever, though.
ใช่ ริกยังดูเจ๋งเหมือนเคยเลยนะนั่นสินะ
Yeah.
เกิดอะไรขึ้นกับเขาหรือเปล่า
Something going on with him? You guys fight or something?
พวกเธอทะเลาะกันหรือไง
No.
เปล่า
No fight.
ไม่ได้ทะเลาะกัน
Finn.
ฟิน
It's fine.
ไม่เป็นไร
Why do we really lose touch?
ทำไม อยู่ดีๆเราถึงแบบไม่ติดต่อกันอะฮะขอบคุณสามสิบห้าดาวครับ
Crap, now I'm late.
บ้าจริงฉันสายแล้ว เนี่ย
I gotta go.
ต้องไปก่อนแล้วล่ะ
Hey,
เฮ้ย
I feel like we both have stuff we're not sharing.
ฉันรู้สึก เหมือนเราทั้ง คู่ต่างมีเรื่องปิดบังกันอยู่ นะ
Next time we hang,
ครั้งหน้าถ้าเราแบบไปเที่ยวกันไม่มีความลับนะโอเคไหม
no secrets, okay?
Yeah.
อ่าได้ อืมอาจจะนะ
Mm, maybe.
ถ้าเธอมาตรงเวลาเนี่ยเธอชอบเลท
If you're on time. See you soon, short stuff.
พ่อเต่าล้าน ปีแล้วเจอกันนะในเตี้ย
You know I'm taller than you now, right?
ฉันสูงกว่าเธอแล้วนะตอนนี้ เนี่ย
Not in here.
โตแต่ตัวเนี่ยเนี่ยมาเที่ยวมาเที่ยวกับสาวแล้วก็ใส่ชุดเดิม Time Capsule อย่างนั้นเหรอ
Middle school graduation was bittersweet.
ว้าวเอาไม่ใช่อะไรวะเนี่ย ของ Oscorp อย่าง
Finn went to Midtown High, but I got into Brooklyn Visions.
นั้นเหรอ อ๋อ เคยไปแข่งประกวดนะฮะ
Said we stay.
โอเคนี่ก็ช่างมันเถอะเดี๋ยวเราทำอย่างอื่นกัน
Man, it was so good to see Finn.
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
I should find the other time capsules we hid,
มีของ
but a little later.
โหมีของ อีกมีของเพิ่ม
I gotta get home for Mom's rally.
โอเค การที่เราไปทำ quest มันมีการเปิดอะไรเพิ่มอีกเยอะเลยท่านผู้ ชม
Good time to use this unlimited ride pass.
เราสามารถ fast travel กลับบ้านได้เลยนะฮะไม่เห็นหน้าพี่หมา spider man เลยเยี่ยมเอ้ยจริงเหรออยากดูเหรอหน้า spider man เหรอเมื่อกี้นิติพรเข้ามาไม่ทันเหรออยากดูเหรอต้องรอมีคนเปย์ดาวร้อยดาวก่อนนะอาจจะไม่ได้ดูว่าแต่ว่าชอบพี่นะขอบคุณกิติภพน่ารักที่สุดขอบคุณสามสิบห้า
Phone, check. Subway card, check.
ดาวนะครับ
You got the house key?
พัชระขอบคุณที่กด sub นะ ฮะ
Yeah, I got it.
อ่าโอเคกลับบ้านแล้วนี่อะไรอะ
Come on! We're gonna be late!
มาเร็ว เร็วเดี๋ยวสาย รีบไปกันเถอะโอ้โหเบกเอ้ยเฮ้ย
Hey!
นายนี่นะ
Dude, I am so feeling your suit with
อะไรกันเนี่ยฮะเฮ้ยเพื่อน
Are you still wearing your suit?
เดี๋ยวจะไปบ้านใส่ชุดนาย บ้างนะเออนี่ใส่ชุดไว้อยู่หรือเปล่าวะใส่สิ
Yeah, you know, just in case.
It's gonna be fine.
ก็เผื่อเอาไว้นะ เออไม่เป็นไรหรอกนะ
See, this is my favorite part of living in Harlem.
อยากดูอ่ะเดี๋ยวรอมีคนเปย์
Pop-up street fair, best food in the city,
ดาวก่อนนะนิติพรแล้วเดี๋ยวแบบพี่หมาเต้นสไปเดอร์ แมนให้ดูนะ
awesome music.
Yeah, this is pretty cool.
เฮ้ยงานปาร์ตี้ว่ะ งานปาร์ตี้ อย่างเจ๋ง
What do you think about Rio Morales? You gonna vote for him?
It's still hard to think of Mom as a politician.
โอเค เดี๋ยวเราไป เรื่อยๆดีกว่า
She's been a teacher my whole life.
แถวนี้มีอะไรบ้างวะเนี่ย แล้วนี่รูปใครเนี่ย
Similar skill sets, right? Rallying people.
รูปใครก็ไม่รู้อ้าวพ่นหน้าตัวเองเห รอ
That looks really cool.
ว้าวสวยดีดิ ขอบคุณอ้าวเป็นอ๋อเป็นใบอ๋อยินดีนะ
You're welcome.
อ๋อคนนี้เป็นใบโอเคพูดไม่ได้ แต่ว่า
Oh,
ศิลปะสวยมาก เก่งมากเลยคนนี้
sorry.
ขอโทษนะครับ คุณเก่งมากเลยนะครับ อืม
I should take A S L with you next semester. I've basically already mastered Espanol.
อ้าวผมพลาดอะไรไป พี่หมาอ่าพัชราไม่ทันเมื่อกี้ ไม่ได้ดูเมื่อกี้
Ah, see?
นิติพรกับพัชราไม่ได้
Desde cuando?
<laughs>
ดูพี่อยากเป็นสไปเดอร์แมนเหรอโหพลาดแล้วอะของดี ใครได้ดูแล้วบ้างเอ่ย
Gloria! Hey!
เฮ้ว่าไงสาวๆ
Hi, Miles. This is my girlfriend, Steph. She just started volunteering at Feast.
คนนี้ชื่อกลอเรียนะฮะภาพสวยมาก เลยเนาะ
Good to meet you.
เฮ้ยพี่ชอบมากเลยภาคเนี้ย
I'm sure we'll run into each other at the shelter.
พี่รอ พี่ พี่รอ
Uh, speaking of,
พี่รอ Marvel Spider-Man สองมากๆเลย
No shifts for you till after winter break.
เพราะภาพพี่ว่ามันโคตรสวยกว่านี้ แน่นอนอะ
We're open by then.
ขนาดภาคนี้ยังสวยขนาดนี้
what do you mean?
ภาคนู้นจะสวยขนาดไหน
Ah, don't worry about it.
นะฮะ ใช่
Enjoy your mom's speech.
ใครดูอยู่ช่วยแชร์ด้วยนะ ครับ
I'll call you after break.
ใครดูอยู่ ช่วยแชร์ด้วยนะครับฝากกด
Sweet kid.
love ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
You want to head down to the rally? Sure. Listening to Rio will be a nice break from worrying.
ยินดีต้อนรับผู้ชมใหม่นะกด love กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมฝากแชร์ก่อนนะครับขอบคุณมากๆเลยทุกคนน่ารักที่สุดเลยครับจุ๊บๆนี่ไปลุยต่อดีกว่าท่านผู้ชม โอเค let's go <laughs> ภาพสวยมากเลยพี่หมาจริงจริงจริงเฮ้ยทำไมมีพวกทหารพวกนี้ด้วยอะ เฮ้ยแม่งทหารน่ากลัวจัดเลยดูดิพวกนี้มันใส่ดูดิ ทหารคุมความเรียบร้อยที่นี่คือมันโคตรโหดเลยดูดูชุดดิโอ้โหชุดแบบว่าอะไร nano suit เหรอ เขาเรียกชุดอะไรวะวันนี้ เหมือนชุดแบบพวกเป็นพวกแบบพวกทหารที่แบบเพิ่มเสริมแรงอ่ะ อยากพี่หมาเล่น Roblox จังยังไม่ได้เล่นเลยครับเดี๋ยวไว้ถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวไว้เล่นให้ดูนะ ไม่ค่อยใช่แนวพี่หมาส่วนพี่หมาชอบแนวนี้มากกว่านะ แต่ว่าถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวไว้เล่นให้ดูนะ ส่วนใหญ่พี่หมาชอบชอบเป็นภาพสวยๆอย่างนี้มากกว่าจริงๆพี่ชอบแบบภาพเหมือนหนังมากกว่านะฮะ อ้าวแม่นี่ว่ะ
Good luck, Miss Morales.
โชคดีคุณโมเรล
Thank you, Tim.
Look,
โอเค
Roxxon's really into the constant vigilance thing, huh?
ขอบคุณมากนะทิม อ่าดูสิ พวกร็อกโซนเนี่ยจับตาเฝ้าระวังดูตลอดเลย
For real.
สวัสดีเพื่อนบ้านทุกคน พวกคุณจำได้ไหมว่าเราสูญเสียอะไรไปบ้าง ตอนที่ร็อกซอนกีดกันระแวกนี้เนี่ย
Hey, you okay?
เฮ้นายโอเคหรือเปล่านะโอเค
Yeah, it's just last time
แค่ครั้ง ที่แล้วนะที่เราทำแบบนี้นะพ่อฉัน
we did one of these, my dad.
ไอศครีมปั้นมือ
It'll be okay, man.
ที่ดีที่สุดในนิวยอร์กซิตี้
Your mom's got people looking out for her.
อีกทั้ง นะยังรับสถานเลี้ยงเด็กอีกนะ ฉันมันต้องโอเคเพื่อน
Plus,
แม่นายมี คนคอยระวังให้อยู่นะไม่เป็นไรหรอกโบสถ์
now you're Spider.
โบสถ์ เทเรซา ที่การร้องประสานเสียง แล้วก็อะไรเนี่ยเดี๋ยวนะอีกอย่างนะ เฮ้ย เวรกรรมแล้วตัวอะไรอะ ข้อความนี้สำหรับล็อกโซน แล้วก็ชายที่พวกคุณเชื่นชมไซมอนเครเกอร์คือฆาตกร แล้วก็ลานกว้างนี้เป็นดังอนุสรณ์ให้กับ ทุกสิ่งที่เขาได้กระทำ ฉันจะไม่ยอมให้มันเปิดตัว
We've got a situation.
เวรกรรมแล้วเกิดเรื่องแล้ว เฮ้ยทุกคนถอยไปทุกคนอยู่ในความสงบ ไม่มีทางให้หนีหรอกนะพวกแกน่ะ
They need you.
พวกเขาต้องการ นายนะ
I'll help your mom.
ช่วยช่วยแม่นายเอง เออ ให้ผมช่วยนะครับ เออ เอาดิเอาดิเอาดิมาแล้วเว้ยชุดนี้เป็นไงชุดเท่ด้วยเว้ยกับเว้ยแม่งโคตรเยอะเลยว่ะกูสู้ได้ไหมเนี่ยแม่งเยอะว่ะ แม่งเยอะว่ะเดี๋ยวเราไม่มีของว่ะ กลับแล้วไม่มีของว่ะไงดีวะ เออเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ เออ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  เออมาฮึบนี่นี่เวนอมพันสวย โอ้โหแม่งเอ้ยเต็มหน้าเลย
You attacked the wrong route.
มา เฮ้ยแม่งเยอะจังวะ แม่งเยอะจังวะ
I stopped you at the subway.
เฮ้ยมันเยอะมากเลยมันมาเยอะมากเลย อะ
I'll do it again.
เฮ้ยแม่งเยอะเจอเยอะเกินไปวะ
Miles, we made it home. Not just driving your mom to the hospital.
What? Is she okay?
She hurt her arm when she fell. Don't worry, we're taking care of her. What about you? What's the underground doing?
This attack doesn't make sense. I thought they wanted Nuform,
โอ้ยแม่งเยอะไปวะ
but there isn't any here.
โอ้ยมันเยอะมาก เลยอะหลายตัวจัด
I have to figure out the Tinkerer's next move.
Okay. I'm logging into your analytics.
สไนโอ้ยแม่งเอ้ยสไนก็มี
Good idea! And Ganke, thanks for helping my mom.
ระเบิด ระเบิด
Anytime, man.
Gonna stop you and your glow stick guns.
โอ้โห โอ้โหแม่งเยอะจังวะ เออ เออ เออมันเยอะจังวะ โอ้ เออ นี่อุ้ยแม่งเยอะจัง เออ เออแม่งเยอะจังวะ โอ้พวกมันเยอะมากเลย โอเคมีอีก หมดหรือยัง หมดหรือยังข้างบน เออ เออเออ เออ เออเออ เรียบร้อยหมดยังวะ หมดยังดูก่อนดิ
What was that?
เฮ้ยอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เอ้าโอ้ยระเบิด โอ้ยระเบิดขนาดนี้เลย ต้องรีบไป มีระเบิดเกิดขึ้นตรงนั้นด้วย หลายที่จัด
Miles!
โอเค
Gracias a Dios. Where are you?
ลูกอยู่ไหนเนี่ย
I'm at home,
ผมอยู่บ้าน ครับ
but I can come to the hospital.
โอเค
No, stay where it's safe.
But you're hurt. What if something happens to you while I'm not there?
โอเคเราต้องรีบไปตรงนั้น
Mijo, this isn't like City Hall.
เหมือนจะมีเรื่องตรงนู้นนะครับโอ้โหมีระเบิดครับ
We're all okay. You stay where it's safe. Entiende?
มีระเบิดผู้ชม
I'll be back soon.
ไปดูนั้นก่อน
And I'll even let you sign my cast.
มีระเบิด ต้องไปดู
Okay, Ma.
โอเคครับแม่
Nos vemos en casa.
ผมกำลัง
Te quiero.
โอเค โอเค รีบไป
Miles, I saw what just went down at your mom's rally.
โอเค ทางนี้นะ
You okay? Where are you?
I'm headed to Braithwaite Bridge.
อ่า พี่หมาจะไม่นอนหรอครับไม่นอนครับ
There was an explosion.
เดี๋ยว
All right. But if Roxxon shows up,
เดี๋ยวเดี๋ยวจบ เดี๋ยวจบฉากนี้แล้วก็เดี๋ยวพี่หมาไปห้องน้ำแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวพี่หมาต่อ
run. Got it?
Resident Evil Village ครับ
They'll look for someone to blame for all this, and it won't just be the Tinkerer.
ภาคแปด นะครับ Resident Evil แปดต่อนะฮะใช่
Okay. I'll be careful.
เกมนี้มีทุกวันนะจนจบเกมนี้ไม่เกมนี้น่าจะมีประมาณสามวัน
That explosion looked bad. I gotta hurry.
โอเคมาถึง แล้ว
Looks like the plaza was just a warm-up.
อ่ะเหมือนที่พลาซ่าจะเป็นจุด warm up อะนะ
Or a distraction.
ไม่ก็เป็นจุดเบี่ยงเบนความสนใจ
Whoa, whoa, whoa!
เฮ้ย
Let's not shoot each other, all right?
ไม่ยิงกันน่ะโอเคไหม เฮ้ยใครวะ เดี๋ยว โอ้โหแม่งโหดจัด โอ้โหแม่งให้พลังเยอะว่ะ
We're after the Nuform.
เรามาเอา Nuform
Ignore everything else.
ไม่ต้องสนใจอย่างอื่น อ๋อมันเบี่ยงเบนความสนใจมันจะมาเอาไอ้นี่มาเอา Nuform มาเอาพลังงาน รูปแบบใหม่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้
Get rid of him.
กำจัดเขาซะ
Then grab as much as you can carry.
แล้วก็ขนไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้เข้าใจใช่ไหม เออ เรียบร้อย เรียบร้อยมา เออแย่งกันไปแย่งไปเอ้า
What are you doing?
แกทำอะไรเนี่ยไม่นะ โอ้โห เอ้ยมันใช้นาโนสูตรด้วยว่ะจริงด้วย ไม่ โอ้ยดูดพลังเหรอ
He's destabilizing it.
ถ่วงเวลาเขาไว้ อย่าให้มันมา โอเคไหมเออประมาณว่ามันทำให้เครื่องไม่เสถียร มันทำให้เครื่องไม่เสถียรเครื่องระเบิดหมดเลยไอ้พลังของไอ้ spider man ตัวนั้นน่ะ
Keep him busy.
ถ่วงเวลามันนะ มามันให้เราถ่วงมันตัวนี้มันจะถ่วงเวลา หูแม่งเยอะว่ะ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวหูแม่งเยอะ ว่ะ
Miles, I saw the explosion. Are you okay?
I'm fine. But did you see?
โอ้แม่งเยอะว่ะ
The Tinkerer.
โอ้ยแม่งโอ้ยแต่ภาพสวยจริง
Phin.
พี่ยังชื่นชมกับภาพสวยเลยภาพสวยมากเลยภาคเนี้ยภาพสวยจัด
My God.
เลย
I just... If I just put everything together.
โอ้ยนี่ขนาดพี่ไม่ได้เล่นจอทีวี โฟร์ เค นะ
This is not your fault, man.
พอดีทีวี โฟร์ เคพี่หมาอยู่ข้าง
I was so happy to see her.
นอก
I wasn't paying attention.
ถ้าเล่นทีวี โฟร์ เคน่าจะแบบแจ่มกว่านี้
I have to pay attention.
มา อืม
Dale,
มา โดน
The bridge is coming down.
เออเออเอ้ยมันเยอะว่ะ
I have to stop this.
มันเยอะจังวะ โอ้ยเกือบเอ้ยเกือบตาย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เกือบตาย โอ้ยไม่เกือบตาย เดี๋ยวนะ แม่งมันเยอะจังวะ สู้ยากมากเลยมันเยอะมาก โอเคกูมันเยอะมากเลยอะสู้ยากจัดเลยผู้ชมจริง
People are trapped over there. I gotta finish this so I can help those people.
โอ้โหมัน เยอะเกิน นี่ เออท่าเขาสวย โอ้โหท่าโคตรสวย โอ้โหท่าสวยจัด
Oh my god.
โอ้โห พี่หมาไม่ตอบแชทผมใจเย็นนะเขาบวกอยู่เขาบวกใจเย็นนี่สะพานถล่มอยู่เลยน้องวัชระ เดี๋ยวพี่ตอบนะใจเย็นนะสะพานถล่มอยู่น้องพี่ตอบยังไง <laughs> เออไม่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 นะไม่นะ โอ้โห เวรกรรมแล้ว โอ้โห โอ้โห โอเค โอเค
I gotta get people off the bridge before it comes down.
ทำไงอะ โอเคต้องช่วยคนเร็วเข้ารีบไปรีบไปรีบหนี รีบหนีไม่อย่า กำโอ้โหเดี๋ยวนี้ ทำไงต่อ
The bus!
เวรกรรมแล้ว เดี๋ยวบัส
Everybody get out!
รีบหนีเร็วทุกคนรีบหนี รีบหนีให้เร็วที่สุดไม่อย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอ้ยเวรกรรมเอ้ยจะหล่นจะหล่น เออ โอ้ โอ้โอ้โหช่วยคนได้ได้ครับ
Those people! They're trapped!
เฮ้ยเป็นกรรมแล้ว กรรมแล้วสะพานก็จะจะถล่ม เฮ้ยแม่งจะจะพังทุกอย่าง
Got an idea.
แม่งจะพังทุกอย่างจริง นะฮะ เออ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 ทันวะ ทันวะแม่งใหญ่เอาอยู่วะ
Gotta get it stable. Okay, okay, okay.
โอเคนะ
I need something they can cross.
โอเค
Oh, no,
เว้ยกับไม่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 นะไม่นะไม่นะ ไม่นะ ทันวะ
I can stop this!
ทันวะ ต้องดึง ต้องดึงดึงกดอะไร โอเคต้องดึงต้องดึงให้คนหนีต้องดึงให้คนหนี ต้องดึงให้คนหนีนะฮะ โอเค คือโอเคพัชระรับทราบครับโอ้โหดึงคนหนีดึงคนหนีก่อนเอ้ยไม่ไม่ไม่อีกคนนึงไม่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 ต้องเราไปช่วย นานี้โอ้โห นานี้ รอดปะวะ โอ้ยสะพานหักเลยสะพานถล่มผู้ชม โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โคตรโหดเฮ้ยหลบได้เกือบไป โอ้โห เอาวะเอาวะหลบ โอ้โหหลบทุกอย่าง โอ้โห yes Spider-Man ขอบคุณนะคะ
I did this.
ทั้งหมดนี้ฉันเป็นคนทำ
My powers.
พลังของฉัน
I made it explode.
ทำให้มันระเบิด ใครวะ
Everyone's safe.
ทุกคนปลอดภัยแล้ว
After the explosion, the bridge started to...
หลังมัน ระเบิด สะพานมันก็เริ่ม
Eyes on the other Spider-Man.
พบสไปเดอร์แมนอีกคนแล้วครับขอคำสั่งด้วยครับ
Please advise.
What's going on?
เกิดอะไรขึ้น
I have no idea.
เดี๋ยวฉันก็ไม่รู้ รับทราบครับ
Copy.
เฮ้ยเวรกรรม
No!
ไม่นะ ไม่ผมไม่ใช่ศัตรูของคุณ
No, I'm not your enemy.
What are you doing?
พวกคุณทำอะไรเนี่ยเขาช่วยพวกเราไว้นะ
Saved us!
เฮ้ยปล่อยเขาไปนะ
I'm recording this.
เขาแค่เป็นเด็กนะ
Put that phone away now.
เจอฉันถ่ายไว้แน่พวกแกเนี่ยแกเก็บโทรศัพท์ไปซะ
Get your hands off me.
บอกให้เก็บไปไง
Leave them!
พวกคุณจะฆ่าสไปเดอร์แมนไม่ได้นะ
I saved them!
ผมไม่ยอม เฮ้อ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  เฮ้อเฮ้อ เดี๋ยวนะ เฮ้ยอะไรอะ
What the hell?
อะไรกัน
Where'd he go?
มันไปไหนแล้ว
Oh my God.
Did they push him?
เขาถูกผลักลงมาหรือเปล่าเดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย โอเค เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ หายไปเฉย หายตัวได้อยู่ๆก็ล่องหนได้ เกินปุยมุย
What happened to Roxxon being here for us?
เดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยร็อกซอน
They were gonna shoot me.
ทำเพื่อท่านอะไรกันเนี่ย
They didn't even listen.
พวก เขาจะยิงฉันเลยนะ พวกเขาแบบไม่ยอมฟังเลยด้วยซ้ำเนี่ย
Are you okay?
นายโอเคนะ
I don't know.
ไม่รู้สิ
Here today is Simon Krieger
วันนี้เราพบกับไซมอน เครเกอร์นะครับพูดคุยเรื่องสะพาน
discussing the destruction of Braithwaite Bridge.
เบรดเว ดนะครับที่พังลง
Look, I want to root for the new Spider-Man, but his,
ฟังนะครับ ผมอยากจะเข้าข้างสไปเดอ ร์แมนคนใหม่จริงๆแต่ว่าพลัง
what, what did you call it?
You want
Bioelectricity?
ไฟฟ้า
breakfast?
Well, that cost us Roxxon property, and it destroyed a bridge.
ของเขาเน่ะ เป็นเหตุนะครับ นี่มันบ้าไปแล้วนะ มันเป็นเหตุนะครับที่แบบว่า ทำให้ร็อกซอนเสียหายลงถึง
Roxxon had nearly double the underground with
สะพานนั้นด้วย นี่มันบ้าไปแล้วจริงเนี่ยแบบมันไม่ใช่เรื่องจริงสักหน่อยเนี่ย
Phin's the Tinkerer.
ฟิน คือทิงเกอเรอร์
She stole the Nuform.
เธอขโมยนิวฟอร์ม ไป
No idea why.
ทำไมกันน่ะ ไหนจะความผิดของฉัน
And it's my fault the bridge blew up.
ที่สะพานพังระเบิด อีก
No, it's not.
ไม่ไม่เลยไม่
I'm headed to the campaign headquarters.
แม่จะไปที่ศูนย์แคมเปญนะ คะ
You boys need anything while I'm out?
แคมเปญของแม่ค่ะแล้วลูกแบบว่าอยากได้ อะไรไหมคะ
I could pick up dulce de coco.
แม่แวะซื้อที่แบบว่าโกโก้อะไรพวกนี้ได้นะเอาไหม
I thought you'd quit after last night.
ผมนึกว่าแม่จะเลิกแล้ว
Why would I quit?
เพราะเรื่องเมื่อคืน ทำไมแม่ต้องเลิกด้วย ล่ะ
I said I'd fight for my home.
ตอนแม่บอกว่าจะสู้เพื่อ บ้านของเราแม่พูดจริงนะ
I meant it.
You could have...
แม่อาจจะ
You could have died.
แม่อาจจะตายได้เลยนะ
Our family doesn't give up.
ครอบครัวเราไม่ยอมแพ้หรอกนะ
You know that.
ลูกก็รู้ดิ
Mom.
แม่ แม่ครับ
Dulce de Coco would be great.
ดูเดอะโคโค่ก็ดีนะครับ ถ้าแม่สะดวกอะ
If you don't mind.
โอเคนะ ผมว่ามันอร่อยดี อยาก กินอยู่พอดีเลย
I don't mind.
ได้จ้ะ แม่สะดวกจ้ะ แต่แม่ซื้อมาฝากนะ ลูก
When I got powers,
อ่า
and I, I thought I'd be able to fix anything.
ตอนนี้ฉันแบบว่า ฉันได้พลังมา ฉันนึกว่าฉันจะสามารถ
Do anything that Spider-Man does.
แก้ไขทุกอย่างได้ ทำในสิ่งที่ spider man ทำได้ นายพูดถึง
Whenever you say Spider-Man, you always mean the other one.
spider man ที ไร นายชอบหมายถึง อีกคนทุกที
You're Spider-Man.
นายก็เป็นสไปเดอร์แมนเหมือนกันนะเพื่อน
You can fix this.
นายแก้ไขมันได้นะเพื่อน ด้วยวิธีของนายเอง
Your way.
นายต้องแก้ด้วยตัวเอง โอเคไหม นายมีพลังแบบ โอ้โห ยิ่งกว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์แล้วพลังมามาเลตอนเนี้ย เหนือกว่ามากเลยมีพลังทั้งเวนอมพัน มีพลังทั้งอะไรนะ หายตัว คือครบมากอะพลังมีแบบมีเองอะนะฮะ โอเค นี่อะไรเนี่ยทำอะไรอะเฮ้ย ชุดใหม่เหรอ โอ้โห พลังเพียบ นี่ โคตรเท่ เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวอะไรนะ โอ้โห ปล่อย ปล่อยใย นี่ ปล่อยใย แล้วก็อะไรเนี่ย นี่ โอ้โห เดี๋ยวนี้ห้อยหัวทำงานแล้ว สุดยอด เอ้า เฮ้ย ร้อน <laughs> พลังมั่วไปหมดเลย ใช่ ถูกต้องแล้วครับ นี่ มี โอ้โห พลังเยอะจัด นี่ ระวังอย่าลืมช็อต เดี๋ยวช็อตเพื่อนเลย ระวังใจเย็น นี่ แล้วก็โลโก้ใหม่ ใช้สีดำกับสีแดงโคตรเท่ นี่มาแล้วชุดใหม่ โอ้โหใช้ไรกว่าเดิม นี่เป็นไงวิ่งขึ้นตึกด้วยกูวิ่งทำไมก็ไม่รู้กูเหนื่อย แต่ว่ากูต้องวิ่งเพราะเป็นฉากมันเท่เข้าใจไหมเออ มันเท่ก็ต้องมีต้องโหนโชว์นิดนึงเออต้องโหนด้วยนี่มีฉีกแข้งฉีกขาเฮ้ยมีโอ้ไปแกล้งนกพิราบอีก <laughs> นี่เป็นไงโอ้โหชุดมันเท่ทำไงได้อะเออ นี่เป็นไงชุดใหม่แล้วพลังมั่วหมดแล้ว <laughs> เนี่ย